สวัสดีครับ วันนี้มีของใหม่นะครับของ Atomy นะครับ มาโชว์ให้ดูนะครับ เป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ แต่รองเท้าผ้าใบเนี่ยมีความพิเศษครับ ถ้าเราเห็นชื่อนะ vegetable นะครับ leather แล้วก็ sneaker นะครับ ก็คือแปลว่ารองเท้าผ้าใบหนัง นะครับรองเท้าผ้าใบหนังไม่พอบรรทัดแรกเนี่ยครับ vegetable เนี่ยครับ ซึ่งแปลว่าผักนะครับ เป็นหนังที่ทำจากผักครับทุกคน ก็เรามาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์Atomyครับรองเท้าผ้าใบ ผมก็เพิ่งซื้อมานะครับ นี่ก็ เลยเอามาเปิดให้ทุกๆคนดู แพ็กเกจก็มาอย่างสวยงามนะครับหรูหราอลังการนะมีใบ รายละเอียดมาด้วยนะครับ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ เห็นเครื่องหมายนี้นิดนึง CCM เครื่องหมายนี้นะครับ เราจะรู้จักกันดีว่าเป็นเครื่องหมายที่ได้รับการรับรองว่า บริษัทAtomyของเราและผลิตภัณฑ์ของเราครับ มีการคิดคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลักครับ ซึ่งตราสัญลักษณ์นี้ก็การันตีได้เลยนะครับ เหมือนอย.ในแง่ของคุณภาพนะครับ ว่าการทำสินค้าของAtomyของเราเนี่ยมันมีการ พิจารณาอย่างรอบคอบทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการ ในนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ อ่านไม่ออกหรอกนะครับ ภาษาเกาหลี แต่ว่าเคยแปลไว้นะครับ ก็เป็นหนังที่ทำจากผักครับทุกคน หนังที่ทำจากผัก แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ว่ามีคุณสมบัติอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดที่โอ้ดูหรูหรามากนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาเจาะลึกกันอีกทีนึงนะครับแล้วอยากให้ไปดูรองเท้านะครับ นี่ครับรองเท้าผ้าใบของAtomyของเรา อันนี้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยหนังเป็นผัก มันจะเป็นผักได้เนาะ จริงๆเหมือนหนังมากนะครับ จับไปนี่ไม่รู้สึกเลยว่ามันคือผักนะครับ เพราะว่าเป็นหนังที่อัดหลายๆชั้นมานะครับ นี่มาเปิดแพ็กเกจมาก็เป็นร้อยหูรองเท้าร้อยสายเชือกมาเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมซื้อเนี่ยเพราะว่าผมสะดุดตรงนี้ครับทุกคน เห็นยี่ห้อไหม Atomy ของเราครับ Atomy ของเราครับ เป็นสัญลักษณ์รองเท้า Atomy ของเรา แล้วก็ข้างในเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูพื้นดูข้างในก่อน โอ้ มีสัญลักษณ์นะครับ มี รองพื้นที่นุ่มมากๆเลยที่จับสัมผัสตรงนี้นะ นุ่มมากๆเลย แล้วก็มีโลโก้เขียนว่าอะไร Atomy หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับไม่อยากดึงออกมานะครับ เป็น Atomy ของเรานะครับ ก็เป็น รายละเอียดของสินค้าของเรานะครับ ว่าเป็นของ Atomy แน่นอนทั้งนอกและในนะครับ แล้วก็พื้นก็เป็นยางนะครับ มีความนุ่มพอสมควร เท่าที่ผมอ่านสเปคมาเบื้องต้นเนี่ย เวลาเราใส่เนี่ยครับ ตอนนี้พื้นข้างในรองเท้าจะอยู่ประมาณนี้นะ จากตรงพื้นรองเท้าถึงตรงนี้ประมาณ ผมว่า4เซน5เซนได้อะตามสเปคบอกว่าใส่แล้วเราจะสูงขึ้น5เซนนะครับเหมือนกับใส่ส้นสูงผู้หญิงอ่ะ2นิ้วอะครับเนี่ยได้เลยประมาณ2นิ้วครับเพราะนั้นถ้าใครอยากจะเสริมความสูงก็สามารถ ลองรองเท้าของ Atomy ได้นะครับก็สวยงามอยู่นะครับเรียบร้อยงานเป็นงาน handmade นะครับตัดเย็บ handmade เนี่ยจะเห็นลายหนังอยู่เนาะ เขาสามารถทำลายหนังนะครับแต่จริงๆอันนี้ทำจากผักนะทุกคน ก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ นะก็ มีอะไรอีกนะครับในกล่องนี้เดี๋ยวเราดู อันนี้วางไว้ก่อนนะครับมีกันชื้นมาด้วยนะครับเพราะว่ารองเท้ามันเป็นหนังเนาะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเชื้อราได้นะครับแล้วก็ใส่ กระดาษมาในนี้ด้วยนะครับ ร้อยเชือกของเราให้เรียบร้อยเลย โอ้ดูน่าใส่มากเลย ดูดีนะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจมา มีอะไรมาให้อีกเนี่ยอ้าวมีเชือกแถมมาให้อีกนะครับ คงเผื่อเชือกดำหรือยังไงเนี่ยนะครับก็มีเพิ่มมาให้เป็นสำรองนะครับแล้วก็มีตัวกันระหว่างกลางอีกคู่นึงอีกข้างนึงนะครับ ก็ห่อมาอย่าง เหมือนกับรองเท้าแบรนด์เนมเลยนะทุกประการนะครับ หารองเท้าคู่ไม่เจอแล้ว นะครับก็มีคู่หนึ่งนะครับมีหนังห้อยมาให้ดูด้วยนะครับว่าอ๋อหนังนะครับกรรมวิธี เป็นแบบนี้ตัวชิ้นหนังนะครับก็ห้อยติดกับรองเท้ามาเลยนะครับ โอ้ก็ดูน่าจะใส่น่าใส่มากเลยครับ เนาะ ก็เดี๋ยวต้องมาใส่แล้วก็จะมาเล่าอีกทีนะว่าเป็นไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าดูดีมากเลยนี่ ดูดีมากเลยนะครับ น่าใส่มากๆก็เดี๋ยวจะไปลองทดสอบดูว่าใส่แล้วเป็นยังไงแล้วมาเล่าให้ฟังอีกทีกับรองเท้าผักนะครับรักโลกของ Atomy ของเราครับนี่ ด้านหลังก็มี ยี่ห้อ Atomy นะครับยอดเยี่ยมมากครับโอเคครับและไว้เจอผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเพิ่มขึ้นครับวันนี้เป็นรองเท้ารักโลกของ Atomy ครับ สวัสดีครับ